ครับผม เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะเฮ็ดคลิปสั้นๆนะครับ จะทำคลิปสั้นๆ พูดไม่ยาวนะครับผม ผมจะบอกให้ฟังว่าทำไมช่วงนี้ปรีชา ร็อคแอนด์ลาวถึงผิดพลาดบ่อยนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปหรือว่าตอบคอมเมนต์ลูกค้านะครับ ลูกค้าพิมพ์ถามมาก็ตอบช้าๆนะครับ แล้วก็ส่งของก็รู้สึกจะส่งผิดส่งถูกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาฟังครับผม นี่ครับผม เนี่ยนะ ปัญหาที่ว่าผมอาจจะผิดพลาดบ่อยช่วงนี้ครับ หรือว่าตอบคอมเมนต์ช้านะครับ ก็คือว่านี่ครับ โทรศัพท์ทั้งหมดสามสี่เครื่อง แล้วก็ห้าเครื่องนี่ เครื่องหนึ่งที่ว่ากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ย ห้าเครื่องทั้งหมดเนี่ย นี่แหละคือปัญหามันก็คือว่าเนี่ย ไอ้สามเครื่องเนี่ย เป็นไลน์สามตัวครับนี่นะ ไลน์สามตัว อันนี้เป็นไลน์เบอร์ 064 957 1180 อันนี้เป็นไลน์เบอร์ 092 539 1004 ส่วนตัวนี้ไลน์ตัวนี้จำบ่ได้แล้ว เพราะว่าเป็นไลน์ใหม่นะครับ ผมสิลงไลน์สามตัวนะครับ คือว่าผมจะรับออเดอร์ ทั้งรับออเดอร์ผ่านไลน์ Messenger TikTok Facebook นะครับ เนี่ย สามเครื่องเนี่ย ก็คือผมจะเชื่อมต่อเป็นบัญชีเดียวกันหมดเลยครับ จะเข้า Facebook เครื่องไหนก็ได้หมดเลย ก็ว่าไลน์เครื่องไหนก็ ไลน์นี่เครื่องใครเครื่องมันนะครับ นะครับ สามตัวนี้แล้วก็จะมีตอบคำถาม ตอบคำถามนี่อาจจะมีโทรมาถาม โทรทั้งสามเบอร์เนี่ย ผมเปิดเบอร์โทรทั้งสามเบอร์เลย โทรมาถามปัญหาเลื่อยยนต์เป็นไงบ้างงี้ แล้วก็ถามว่าเครื่องตัวนั้นดีไม่ดี แล้วก็ถามราคาสินค้าจากทางร้าน คือว่าผมจะรับทั้งวันเลยครับ ผมจะรับทั้งวันเลยเนี่ย ทั้งโทรมา ทั้งถามมาทางไลน์ ถามมาทาง Messenger ถามมาทาง TikTok อะไรก็แล้วแต่ครับเนี่ย สามเครื่องเนี่ยผมจะรับไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube อะไรประมาณนี้ครับ นะ ส่วนตัวนี้ก็สำหรับเอาไว้เป็นจอมอนิเตอร์ดูตอนผมไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้เอาไว้เช็คนะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ที่ว่าเป็นหยังผมคือยังตอบช้าแท้ บางทีเขาพิมพ์ถามมาทางไลน์หรือว่า Facebook หรือว่า TikTok ก็แล้วแต่ครับ ก็คือผมก็อ่านบ่ทันนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดงานหน้าเดียวนะ ผมซ่อมเลื่อยเครื่องนำนะครับ ผมมีรายการซ่อมเครื่องนำ ผม ที่นี่ซ่อมเครื่องน่ะ บ่แม่นซ่อมเฉพาะออนไลน์นะครับเนาะ ผมซ่อมออฟไลน์ด้วย ก็คือว่าออนไลน์ก็คือหมายว่าลูกค้าทางออนไลน์ที่ว่าสั่งเครื่องผมไปแล้วก็ส่งมาซ่อม อันนี้ครับ ส่งมาต่างจังหวัดนะครับ ก็ทั่วประเทศครับเนาะ แล้วก็ออฟไลน์ก็คือ <laughs> มาซ่อมถึงบ้านนะครับ ลูกค้าที่ว่าอยู่แถวใกล้ๆชุมชนที่ของผมอยู่ หรือว่าใกล้ๆจังหวัด หรือว่าบางคนก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยครับ เขาไม่ส่งมาทางไอ้ไปรษณีย์หรือว่าทางแฟกซ์ทางอะไรเนาะ เขาขี่รถมาถึงบ้าน เอาเครื่องมาซ่อม แล้วก็มานั่งรอก็มีครับ ถ้าแบบนั้นนี่ก็ ก็คือว่าก็สิเมื่อยแน่ครับ เพราะว่าเขานั่งถ่าเอาเครื่องเลยนะครับ นะ เนี่ยครับ ผมเฮ็ดหลายอย่างนะ ปัญหามันก็เลยเกิดนะครับ ก็คือว่าแพ็คของก็ผิดแน่ บางทีก็รับออเดอร์มาก็ลืมส่งให้เขาแน่ก็มีครับ ทั้งๆ ที่แฟนก็ซอยเฮ็ดอยู่เด้ครับ นะ เมียผมน่ะก็ซอยเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเมียผมนี่ ผมบ่อยากให้ลาวรับข้อมูลหลายนะครับ เพราะว่าถ้าเพิ่นรับข้อมูลหลายนี่สมองลาวบ่ค่อยดีครับ มันจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ามันเคยเข้าโรงพยาบาลมาแล้วเนาะ สรุปแล้วผมต้องรับผู้เดียวเกือบเต็มๆ 100% เลยนะครับ ทั้งรับออเดอร์ลูกค้า รับลูกค้าโทรมาปรึกษาปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็รับอะไรบ้าง ตอบสวัสดีอีกครับ มีลูกค้าบางกลุ่มนะครับ มักสวัสดีขนาดเลย แต่ว่าผมก็บ่ว่าเขาดอกว่าครับ ทักทายทุกวันครับเนี่ย สามเครื่องเนี่ย ส่งสวัสดีมาทุกวันนะครับ ผมก็ต้องส่งรูปสวัสดีตอบกลับไปอีกนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ลูกค้าที่ว่าพิมพ์สอบถามมา กว่าผมจะอ่านเนี่ยช้ามากเลยครับ แต่ว่าผมจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ครับ ก็ให้แฟนอ่านตอบแทนบ้าง อันไหนแฟนตอบไม่ได้ก็จะยื่นโทรศัพท์มาให้ผม ผมก็จะไปพิมพ์ตอบให้นะครับ อันไหนที่แฟนพอตอบได้ แฟนก็จะช่วยผมในจุดนี้อยู่นะครับเนาะ ก็ถือว่าเอาได้อยู่ แล้วก็งานผมก็จะมีซ่อมเครื่อง งานผมช่วงเช้านี่ครับ ก็คือผมจะมาเคลียร์โทรศัพท์พวกนี้นะ เคลียร์ทั้งสามเครื่องก่อน ก็คือตื่นเช้ามาผมจะเปิดโทรศัพท์สามเครื่องนี้ก่อนครับ เปิดเช็คดูไลน์ Messenger แล้วก็ TikTok นะครับ นะ ผมจะเช็คดูว่ามีลูกค้าทักถามอะไรมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ช่วงเช้าเนาะครับ ช่วงเช้าตื่นมาประมาณตี 4 ครับ ผมจะเช็คทุกวันนะครับ ถ้ามีสั่งออเดอร์มา ผมก็จะรับออเดอร์บนไลน์หรือว่า Messenger หรือว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่ ผมจะรับออเดอร์ในช่วงเช้า ทีนี้ผมก็จะไป เอาง่ายๆ คือใครถามอะไรมา ผมจะพยายามเคลียร์ให้หมดในช่วงเช้านี้ก่อนเลยครับ นะ ทีนี้พอเริ่มสายๆ มาหน่อย ผมก็จะเป็นรายการเตรียมของไว้แพ็คช่วงบ่ายนะครับ แต่ช่วงเช้านี้ผมจะซ่อมเครื่องก่อนนะครับ จะซ่อมเครื่องก่อน ซ่อมเครื่องประมาณช่วง 9 โมงหรือว่า 10 โมง ไปถึงเที่ยงอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงบ่ายก็จะเป็นการแพ็คของนะครับ บางทีผมรับออเดอร์ไว้เนี่ย ผมก็ลืมก็มีครับนะ ทั้งๆ ที่ผมบางทีก็ลืมแคปข้อมูลเอาไปบันทึกไว้ก็มี ลืมนะครับ เพราะมันเฮ็ดหลายอย่าง ก็เลยเป็นเหตุผลให้ผมหลงๆ ลืมๆ นะครับ เพราะว่ามันรับเฮ็ดหลายอย่าง มันก็เลยสมองเลยรับบ่ไหว <laughs> ก็มีคนถามมา คือบ่จ้างแอดมิน คือบ่จ้างคนมาซอย ก็เคยจ้างมาอยู่ครับ ซ่อมในเครื่องนี่ก็เคยจ้างช่างมาซ่อมซอยอยู่เด้ แต่ว่าลูกค้านะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่น่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ 90% นะครับ เขาจะไม่ยอมรับในจุดนี้ ก็คือว่าลูกค้าส่งเครื่องมาซ่อม ก็คือเขาต้องการให้เครื่องของเขาเนี่ยผ่านการซ่อมด้วยมือผมโดยตรง นั่นนี่คือปัญหา ผมก็เลยเมื่อยเลยนะครับเนาะ แล้วก็ส่วนมากลูกค้าถามมาทางไลน์หรือว่าเมสเซนเจอร์หยังก็แล้วแต่ ถามก็อยากให้ผมเข้าไปตอบโดยตรงนี่ครับ บางทีแฟนตอบก็บ่ตรงประเด็นเห็นเนาะ เพราะว่าบอกถ้าถามเรื่องปัญหาเลื่อยยนต์เนี่ย แฟนก็รู้ไม่ค่อยรู้เนาะครับ หรือว่าถามเรื่องอะไหล่เครื่องตัวนั้นเป็นยังไงแบบไหน แฟนผมก็ไม่ค่อยรู้ในจุดนี้ด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องมารับตอบในจุดนี้อีก ก็เลยทำงานหลายทางนะครับเนาะ ทั้งซ่อมเครื่อง ทั้งรับออเดอร์ ทั้งแพ็คของ บางทีก็ได้คีย์ข้อมูลช่วยแฟนบ้างนะครับ พิมพ์รายชื่อ พิมพ์อันนู้นนี่ ก็คือผมไม่อยากให้แฟนทำงานหนักในจุดนี้มากเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนที่พูดให้ฟังนะครับ เพราะว่าแฟนเคยเข้าโรงพยาบาลมาแล้วเนาะครับ คือว่าสมองรับเยอะไม่ได้นะครับเนาะ แล้วก็โทรศัพท์สามเครื่อง สี่เครื่อง นี่เครื่องที่ว่ากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้อีกเครื่องหนึ่งเด้พี่น้อง เครื่องที่ว่ากำลังถ่ายตอนนี้ ผมสำหรับเอาไว้ไลฟ์สด โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิตอบประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับคนที่สงสัยมาว่าทำไมเวลาพิมพ์ถามอะไรไปทางข้อความตอบช้ามาก หรือว่าอะไรหลายๆ อย่างที่ผิดพลาดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ในจุดนี้ด้วยนะครับเนาะ ครับ คลิปวิดีโอนี้จุดประสงค์ก็คืออยากจะพูดในเรื่องนี้นะครับ อยากจะอธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าผมเฮ็ดเสริมอีกก็คือบ่แม่นเสริมดอก เป็นงานหลักผมตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ก็คือการทำคลิป การทำคลิป ตัดต่อคลิปอีกครับนะ ถ่ายคลิปแล้วผมก็ต้องมาตัดต่ออีกนะครับ บ่มีผู้ใดตัดต่อให้ผมครับ ตัดต่อคลิป ถ่ายคลิป ตัดต่อคลิป แล้วก็ทำหน้าปกคลิป ทุกอย่างเลย ผมก็ต้องเฮ็ดอีกนะครับ ทั้งบนยูทูบแล้วก็ติ๊กต็อก ช่วงนี้ผมจะลุยแพลตฟอร์มติ๊กต็อกด้วยนะครับ ก็จะเป็นปักตะกร้าให้ด้วย แล้วก็ทำเป็นหน้าติ๊กต็อกด้วย แล้วก็รีวิวสินค้าให้ทางบริษัทหลายๆ บริษัทนะครับ ทางติ๊กต็อกด้วยนะครับนะ หลายๆ อย่างครับ ก็เลยมีงานเข้ามาหลายๆ อย่าง สังเกตว่าหัวที่เริ่มเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นนะครับ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ใส่สมองหลาย <laughs> ผมเริ่มบ่มีแล้ว เอา โอเคครับผม ก็พูดฟังคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับเด้อ หวังว่า FC หรือว่าลูกค้าจะเข้าใจในจุดนี้นะครับ ว่าทำไมปรีชา ร็อคแอนด์ลาวช่วงนี้จะเป็นหลงๆ ลืมๆ นะครับ <laughs> ครับผม